พญานาคราช อุ้ยนี่ สวยงามๆ
เออ อิมานิมยังพันเต ติจีวรานิ ทานานิ อันนี้เป็นสังฆทานเรียกสังฆทานานิ สัพปริวารานิ ปฏิคาหาติ อัมหาตัง ทีฆรตัง หิตายะเครื่องผ้าไตรจีวร และเครื่องสังฆทาน ซึ่งผ้าไตรจีวร และเครื่องสังฆทานแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
พญานาค สีสันสวยงาม อ่า พายางเลาะๆเบิ่ง บ่อน สิ่งสถิตพญานาค ท้าวเวสสุวรรณ โอ้ ต้นโพงามๆ อันนี้คือหมู่ทิศตาเวนออกของ อ่า พญานาคราชเพิ่นอยู่เนาะ ต้นโพโอ้ยหอมเย็นดี เย็นหลาย โอ้นกหลายขนาดนก มันแซวซ่าเลย ทางนั้นก็จะเป็นบ่อนให้อาหารป่า ศาลพญานาคหรือว่าหอพญานาค ทางนั้นก็จะเป็นพระธาตุพนม อ่าคนละฝั่งเนาะ <laughs> อ่า นี่คือหนองป่า ป่าเด้หลาย นั่นคือยอด พระธาตุพนม โอ้ สวยงาม สวยงาม
คุณสุบินคุณจินดาคุณสุภชัย คุณสุรศักดิ์คุณสุรชัยคุณสุรศักดิ์คุณวันนิสาคุณนิสราพร้อมครอบครัวคุณวรานิชพร้อมครอบครัวถวายปัจจัยเจ็ดข้าหัว หนึ่งร้อยบาทพ่อปัญญาพร้อมครอบครัวจากกาฬสินธุ์หนึ่งร้อยบาทแม่เลาพร้อมครอบครัวจากกาฬสินธุ์หนึ่งร้อยบาทแม่ทาบุญแสนพร้อมครอบครัวจากบ้านโคกน้อย น้ำกับเสียค่าหัวองค์พระบรมธาตุอีกหนึ่งร้อยบาทคุณแม่ตีบพร้อมครอบครัวจากเมืองไกรสอนสปปลาวหนึ่งร้อยบาทคุณแม่ซ้อนบ้านนาทราย เมืองอุทุมพรสวรรณเขตหนึ่งร้อยบาทคุณสมกาพร้อมครอบครัวร่วมบริจาคเสียค่าหัวอีกหนึ่งร้อยบาทเขียนชื่อนามสกุลจังหวัดจำนวนเงิน เท่าไหร่ก็ได้เงินหยอดลงตู้บริจาคเงินหยอดลงตู้บริจาคให้วัดเองบุญทำกับมือเห็นกับตาต่อหน้าองค์พระบรมธาตุจำนวนเงินเท่าไหร่เอ่ย